ร่างกายจะเป็นอย่างไรถ้านอนมากเกินไป คุณรู้หรือไม่ ระยะเวลาในการนอนที่มากเกินไป ส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างไรบ้าง หนึ่ง เพิ่มความเสี่ยงโรคซึมเศร้า มีการศึกษาพบว่าการนอนมากกว่า เก้า ชั่วโมง จะมีอารมณ์แปรปรวน สมองทำงานแย่ลง เพราะสารแห่งความสุขจะผลิตน้อยลง ซึ่งเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้ามากกว่าคนที่นอนปกติถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สอง ทำลายสมอง ผู้ที่นอนหลับมากเกินไปหรือนอนน้อยเกินไปนานติดต่อกันมากกว่า หก ปี สมองจะเสื่อมประสิทธิภาพในการทำงาน และสมองจะแก่เร็วกว่าปกติถึง สอง ปี สาม ตั้งครรภ์ยากขึ้น เพราะฮอร์โมนและรอบเดือนของผู้หญิงจะเป็นปกติก็ต่อเมื่อได้รับการพักผ่อนอย่างพอดี สี่ เพิ่มความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานผู้ที่นอนหลับมากกว่า แปด ชั่วโมง จะมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานประเภท สอง มากกว่าผู้ที่นอนหลับระหว่าง เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง มากถึง สอง เท่า ห้า อ้วนง่าย การนอนจะทำให้ระบบอาหารไม่ย่อย แม้จะกินน้อยแต่ระบบเผาผลาญไม่ทำงาน ร่างกายเริ่มสะสมไขมัน ซึ่งก่อให้เกิดโรคแทรกซ้อนได้ด้วยค่ะ หก บั่นทอนสุขภาพหัวใจ มีแนวโน้มที่จะมีปัญหาสุขภาพหัวใจเพิ่มมากขึ้นมีความเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเพิ่มขึ้น สอง เท่า และโรคหลอดเลือดแดง หนึ่งจุดหนึ่ง เท่า เจ็ด เสียชีวิตก่อนวัยอันควร คนที่นอนนานๆจะไม่ค่อยได้ขยับร่างกาย ส่งผลให้ออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายได้น้อยลง ทำให้มีโอกาสเสียชีวิตเร็วกว่าคนที่นอนอย่างพอดีถึง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ การพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญ และระยะเวลาการนอนหลับที่เหมาะสมก็สำคัญพอๆกันค่ะ ติดตามเอินเวย์ การแพทย์จีนสมัยใหม่ ช่วยให้คุณมีสุขภาพดีได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า